ทำอะไรนะ หนูจะเอาน้ำแข็งเหรอ ฮะมีตัง หนูชอบน้ำแข็งเหรอ ฮะ ไหนล้วงดิเนี่ยอ่ะล้วงดิ อ่ะล้วงอ่ะไหนล้วงไงอ่ะ
ชงเหล้าให้พี่โอเหรอ
เออเอาเอา
<laughs> นั่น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 
เนี่ยเนี่ย โค้กของเขา
เผื่อมันชอบกินนะแฟน
อืม
ลองดิ
ของเขา ดู มันล้วงเอาเออเอาเอาจกเอาเออจกเอาเร็ว โอเคมันจกน้ำแข็ง
อืม
เร็วเร็ว เอาหนูก็จกสิ อืมอืมนะอืมจก จกจก เอาจกเร็ว หนูจกเอาน้ำแข็ง จกเอาน้ำแข็ง อันนี้เอาจก เอาจกเร็ว มันเห็นน้องเมย์